สวัสดีครับ วันนี้พามาดูต้นกล้านะฮะ ต้นกล้าพันธุ์สุพรรณห้าศูนย์ ที่เราได้เพาะไว้ในถุงดำนะฮะ อันนี้พร้อมปลูกแล้วนะฮะ อันนี้ก็พามาตั้งเกลี่ยมไว้ก่อน อันนี้พร้อมปลูกครับผม แต่วันนี้ปลูกไปแล้ว วันนี้ปลูกไปสามหลุม ปลูกไปสามกอวันนี้ อันนี้ก็ ไว้วันพรุ่งนี้ ค่อยๆปลูกนะ ปลูก ปลูกไปเรื่อยๆ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยปลูก จะไป รับซื้อ ตามสวนชาวบ้าน มาขาย แต่ทีนี้ปีนี้อ้อยขาด อ้อยในนครนะฮะ ไม่มีอ้อยเลย ต้องไปรับจากที่เขาสั่งมาจากภาคกลาง ภาคอีสาน กิโลเก้าบาท ผมก็ไปรับมาเที่ยวหนึ่ง ก็ไม่ได้ไปรับเองนะฮะ ฝากเพื่อน สรุป อ้อยเสียเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพันธุ์ขอนแก่นนะฮะ ก็เลือกไอ้ที่พอขายได้ก็ ขายไปก็ไม่สบายใจไปนะ เพราะว่าแต่ก็ผมก็ชิมแล้วว่าก็โอเค แต่มันก็ มันมี มันก็ทำให้เราไม่ค่อยสบายใจ ก็พอได้ทุนคืน แล้วก็ได้เก็บพันไว้ เหลือสักเก้าต้นสิบต้นนะมั้งฮะ อ่า มา มาพูดกันถึงการเพาะ ต้นกล้า ต้นอ้อยนะฮะ เนี่ยผมจะเพาะแบบนี้ มันสะดวกในการปลูกนะฮะ เพราะสุพรรณนี่มันแตกกอเยอะอยู่แล้ว เรา เพาะลงต้นกล้าไว้ข้อตาเดียวเงี้ย เดี๋ยวมันก็ แตกกอขึ้นมาเยอะแยะ แล้วก็ปลูกง่ายด้วย ก็เพาะไว้เรื่อยๆนะฮะ เพราะเราขายอยู่ด้วย ตัด ท่อนพันธุ์ตัดช่วงปลาย ข้อตาหนึ่งแล้วก็เอามาเพาะไว้ ยอดอ่อนๆยอด มาเพาะไว้ลงในถุงดำเนี่ยฮะ ก็เพาะไว้ ก็เลือกทีนี้ก็เลือกต้นกล้าที่ว่าสมบูรณ์แข็งแรงก็พาไปปลูก อันนี้ฮะ อันนี้เป็นต้นกล้าที่สมบูรณ์ อันนี้ผมควบแน่นไว้ในรัง ควบแน่นไว้ในรังนี่รู้สึกจะเร็วมากเลยแล้วก็ผลผลิตนี่ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ ในในนี้ผม พอไว้ สองคืนแล้วนะฮะ รากมันเดินเร็วมากเลย มาดูกันนะ เนี่ยมันจะ เนี่ยมันเกิดหมดนะฮะเนี่ยรากเดิน เนี่ยดูดูรากเดินนะ รากมันเดินเร็วมากเลยเนี่ยดู ติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะทำเราทำวิธีนี้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ในนี้มี อยู่สองสายพันธุ์นะ เป็นพันธุ์สุพรรณ ห้าศูนย์สุพรรณห้าสิบนะสุพรรณห้า กับ พันธุ์ขอนแก่น ที่เราไปรับมากิโลละเก้าบาท ไอ้ที่ปักไม้นั่นแหละฮะใช่ อันนี้เกิดแล้วฮะเกิด ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่เกิดเพราะว่า พอเราปอกโอ้โห ข้อนี้แดงหมดเลย พอคั้นน้ำน้ำมัน น้ำมันกลิ่นมันไม่ไม่ไม่โอเคอ่ะก็ทิ้ง แล้วก็ตัด พันตัดช่วงปลายยอดมาแล้วก็ลองเพาะดูก็ ก็ปรากฏว่ายังยังเกิดอยู่บ้างได้มาสิบต้นเนี่ย จะเอามาทดลองปลูกในภาคใต้ดู ว่าพันธุ์ขอนแก่นจะ เป็นยังไง เดี๋ยวผมได้ปลูกแล้ว เดี๋ยวค่อย พาเพื่อนๆมาดูนะฮะ ว่า เป็นการเจริญเติบโตดีไหม การแตกกอเป็นไง ปลูกในภาคใต้นครศรีธรรมราชนะเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยที่ปักไม้ไว้ทำสัญลักษณ์ไว้แล้ว เดี๋ยวค่อยขยายพันธุ์นะ อ่าเนี่ยดูเนี่ยความแตกต่างอันนี้พร้อมกันนะฮะ อันนี้ยังเฉยๆอยู่เลยไอ้ที่เราใส่ถุงดำแล้วก็ไว้ข้างนอกที่ไม่ได้ควบแน่นอ่ะ กับที่เรา ควบแน่นนะฮะ อันนี้รากมันเดินเนี่ยหน่อมัน ก็ แทงขึ้นมาแล้วนะดู เนี่ยผมตั้งไว้เฉยแต่ว่ารากมันมุดลงดินแล้ว เดี๋ยวเราลองมาจับดูนะ ตอนไหนตอนนี้เอา อ่า เสียงเด็ดมันไม่ค่อยนี่เห็นป่ะฮะ รากมันแทงลงดินไปแล้ว อืมเนี่ยดูฮะ เราตั้งไว้เฉยรากมันมุดลงดินไปแล้ว ตั้งไว้ก่อน แนะนำนะแนะนำเลยถ้าว่าเพื่อนๆยิ่งเพื่อนที่ว่าสั่ง ท่อนพันธุ์มาจาก ที่อื่นนะฮะ แล้วกลัวว่ามันจะไม่เกิดไม่อะไรเนี่ยเราทำวิธีเนี้ย ได้ผลนะได้ผล ก็ลองทำกันดูนะ อ่านี่ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวพอมัน หน่อมันแทงขึ้นมาสัก นิ้ว ค่อยแยกออกมาแล้วก็เอารุ่นใหม่ลงไปนะ นี่ก็พอไว้ใช้ได้แล้วหลาย พอไว้เรื่อยๆนะไม่ต้อง ไม่ต้องรีบร้อนก็ค่อยๆเพาะไปเรื่อยๆมันจะมีหลายรุ่นอ่ามาดูกอนี้ กอนี้ขึ้นเอง คงจะเป็นช่วงเวลาที่เราสับท่อนพันธุ์แล้วกระเด็นกระดอนแล้วก็ใบเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะ สูงอยู่เนี่ยสมบูรณ์สวยกอนี้ น่าจะเป็นสุพรรณห้าศูนย์ ดูจากลักษณะลำต้นดูจากข้อ ดูจากข้อตาดูจากตามกลมๆน่าจะเป็นสุพรรณนั่นแหละฮะ สูงอะเนี่ยดูสูง ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมานะอันเนี้ยดูมี สังเกตจะมี ต้นมนต้นไม้พันธุ์ ก็เกิดอยู่ท่ามกลาง ไม้อื่นนะแต่ก็ยังเจริญเติบโตได้ดี เนี่ยดอกอัญชันก็พันขึ้นไปเป็นไม้ค้างเออก็ก็ปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติเลยกอนี้ ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขา ฝนเพิ่งตก แต่ได้ก็เนี่ยดูสดชื่นแล้วโตเร็วมาก เนี่ยก็ให้อยู่รวมกับต้นมะละกออยู่ อ่าแล้วก็ผมก็เพาะไว้แบบนี้แต่แบบนี้ปลูกยากไม่แนะนำนะฮะผมไม่แนะนำ ให้เพาะลงกระถางเนี่ย นอกจากว่าเราเอารื้อหมดเลยขุดเง่าเลยแล้วก็ไปปลูกแยกเป็นต้นเป็นต้นก็ยังได้อยู่ ก็ปลูกได้ได้ไหมแต่ถ้าเป็นแบบ ในถุงดำแบบนี้จะง่ายกว่า ขุดหลุมแล้วก็เพาะง่ายแบบนี้สะดวก แบบนี้สะดวกนะผมแนะนำแบบเพาะในถุงดำดีกว่าแบบนี้ต้องไปรื้อมันก็ไม่สบายใจแล้วเดี๋ยวเขาอยู่ในดินรื้อออกมาแล้วก็ แยกแล้วก็เอาไปเขาอาจจะเช็คเช็คการเจริญเติบโตอาจจะ ชะงักได้นะ อาจจะเหี่ยวอยู่วันสองวัน แต่ถ้าเป็น อยู่ใน ถุงดำแบบเนี้ย มันก็สบายใจกว่า อ่าวันนี้ก็ชวนเพื่อนๆมาพาเพื่อนๆมาพูดคุยแค่นี้นะ ก็ว่างๆก็ พาเพื่อนๆมาดูการ เพาะต้นกล้าของผม เพาะไว้ เพาะไว้พอมันเยอะๆเกิด ใครมาขอแบ่งไว้เนี่ยเราก็ได้ขายไปด้วยนะผมขาย ยี่สิบบาทนะ ต้นละยี่สิบบาท ไม่แพงนะฮะยี่สิบบาทผมไม่แพง เพราะว่า เราเอาดินใส่ถุงดำแล้วก็เราก็ดูแลมาก็ระยะหนึ่ง ใครที่ได้ไปผมว่า โชคดีอ่ะยี่สิบบาทไปถึงได้ปลูกเลย ไม่ขาดทุนแน่นอน ต้นอ้อยกอหนึ่ง ผมว่าได้กำไรหลายเท่าตัวนะ กอหนึ่ง เกิดมันแตกหน่อขึ้นมาสัก สิบห้าต้นยี่สิบต้นเนี้ย ต้นละสองกิโลโอ้ยมีกำไรอยู่แล้วดีกว่าเงินไปฝากธนาคาร ไม่แพงครับ ลงทุนสัก สองร้อยบาทแบบนี้ก็ ไปปลูกไว้ ไม่ต้องให้ไกลบ้านใกล้ๆบ้านแล้วก็รับรอง มีมูลค่าแน่นอนฮะเวลาผ่านไปยิ่งจังหวัดนคร อ้อยขาดมาก คนปลูกน้อยชาวสวนปลูกน้อย ไม่ไม่ใช่ปลูกน้อยแทบจะไม่มีเลยนะฮะที่ผม ที่ผมเที่ยวหาดู ไม่มีเลย เนี่ยผมเลยต้อง ช่วงนี้ผมเลยต้องปลูกทุกวันเลย โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็พูดคุยกันแค่นี้ครับสวัสดีครับผม